ไปภูฏานครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของหลาย ๆ ท่านในคณะ เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือภูฏานเองให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนก็คือ sustainable เขามีการเก็บค่าที่เขาเรียกว่า sustainable fee ของเขาเนี่ยถึง 100 US ดอลลาร์ต่อคนต่อวันในการที่จะเอานักท่องเที่ยวเข้าไปประเทศเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการบินภูฏานเองมีการบินเข้าออกเนี่ยจากไม่กี่ประเทศนะครับและประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีเครื่องบินบินตรงจากกรุงเทพไปถึงภูฏาน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถเชื่อมต่อได้ในอนาคตนะครับ ทางภูฏานเองเขาก็ขอความร่วมมือกับเรา แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเราในเรื่องของเพิ่ม flight นะครับหรือแม้กระทั่งการช่วยกันโปรโมทให้เที่ยวเป็น routing นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการเที่ยวแบบเชิงศาสนาบ้าง จริงๆแล้วภูฏานก็เป็นประเทศหนึ่ง ซึ่งมีวัฒนธรรมแล้วก็ความเชื่อนะครับในเรื่องของศาสนาใกล้เคียงกับประเทศไทย ทั้งหมดทั้งปวงก็คือได้มีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งการกีฬานะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็อยากจะเอานักเตะไทยไปเตะ ที่ภูฏานนะครับแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็สำคัญที่สุดก็คืออยากที่จะเอามวยไทยครับไปเผยแพร่นะครับให้กับคนภูฏานได้รับรู้ แล้วก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมต่างๆ แล้วก็รวมถึงการท่องเที่ยวและการกีฬาด้วยครับ